เครือข่ายของมันโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของกู ด่าอย่างหยาบคายแล้วพวกมึงก็ไม่ดำเนินการจับกุม กูถามว่าพวกมึงมีจิตสำนึกไหมรัฐบาลของมึงมีจิตสำนึกไหม ต้องจับไอ้พวกโกติวุฒิภูมิกฎธรรมกุลจากเครือข่ายของมันสุรชัยด่านวัฒนานุสรณ์แล้วก็ไอ้วงมี่แจมมี่วงไฟเย็นไอ้ขุนทองไอ้สหายยังบัตร ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงไอ้ชูชีพชีวสด ไอ้ชูพงศ์ที่ต้วนจับมันมาดำเนินคดีตามกฎหมายในไทยในฐานะผู้ร้ายข้ามแดน ให้รัฐบาลมึงจำเอาไว้ มึงปล่อยให้คนเหล่านี้มาย่ำยีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่พวกคนไทยรักทั้งประเทศพวกกูทนไม่ได้เรียกเลขาออกมารับ นี่คือประเทศไทยกูเป็นเจ้าของประเทศ กูมาคนเดียวมึงยังกลัวขนาดนี้เลยมือถือมือเรือโทรศัพท์ประชาสัมพันธ์เลขาไปหมดบ้าหรือเปล่าปิดประตูเนี่ย กูว่าอะไร มึงออกมารับหนังสือกูเสร็จกูก็กลับแค่นั้นจบ มาตลอดระหว่างไทยกับลาวเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแต่ท่านทูตลาวเนี่ยท่านอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยแค่คนไทยมายื่นหนังสือกับท่านในฐานะที่ท่าน ปล่อยให้บุคคลกลุ่มหนึ่งล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ในประเทศของท่านโดยที่ท่านไม่ดำเนินการใดๆใช้มาตรการใดๆในการจับกุมคนเหล่านี้ส่งเป็นผู้ร้ายข้ามแดนมายังประเทศไทย